ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 15 กันยายน 2568 โดยชายผู้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ บ่ายโมงนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ประวัติศาสตร์เคยถูกจารึกนะ นักเตะไทยคนแรกลงสนามกับบาเยิร์นมิวนิกชุดใหญ่มาแล้ว เมื่อประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยเมื่อคนนั้นชื่อนะว่ากาซิเดตซีคฮาร์ดนักเตะไทยคนแรกที่ได้ลงสนามกับบาเยิร์นมิวนิกชุดใหญ่ซึ่งกาซิเดตซีคฮาร์ดเนี่ยอดีตกองกลางลูกครึ่งไทยเยอรมันกลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างบาเยิร์นมิวนิกชุดใหญ่ในช่วงเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี 2012 โดยกาซิเดตเนี่ยเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลกับทีมเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกก่อนที่จะไต่ระดับขึ้นมาจนถึงทีม U17 ปี U19 ปีและก็ทีมสำรองที่ลงแข่งขันในลีกระดับ 4 ของเยอรมนี กระทั่งในช่วงเดือนตุลาคมปี 2012 เขาได้รับโอกาสครั้งสำคัญลงสนามให้กับทางทีมชุดใหญ่ของเสือใต้ในเกมอุ่นเครื่องพบกับพนักของ SC ฟรูเทนเฟรสเบิร์กซึ่งนับเป็นการจารึกชื่อของเขาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยในครั้งนี้ทันทีเลยนะ อย่างไรก็ตามด้วยรูปร่างที่สูงเพียงแค่ 173 เซนติเมตรซึ่งก็เรียกว่าถือว่าไม่โดดเด่นเมื่อเทียบกับนักเตะยุโรปทำให้เส้นทางการค้าแข้งของกสิเดชต้องเปลี่ยนไปเขาตัดสินใจย้ายกลับประเทศไทยโดยร่วมทีมบุรีรัมย์และก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะลูกครึ่งยุคบุกเบิกของไทยลีกเลยก็ว่าได้ปัจจุบันกสิเดชซิกฮาร์ดได้ลงหยุดเล่นฟุตบอลอาชีพไปแล้วราว 2-3 ปีทีมสุดท้ายที่เขาลงเล่นก็คือโบลิเทโร FC ในฤดูกาล 2021 ถือเป็นการปิดฉากเส้นทางอาชีพที่ครั้งหนึ่งเคยถูกจารึกนะว่าเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้สวมชุดบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่แห่งยุโรปในครั้งนี้นั่นเองครับเป็นว่าคนที่ชื่อว่ากาซิเดตซิกฮาร์ดคนนี้ไม่ธรรมดาจริงนะครับแต่ว่าด้วยที่ว่าอาจจะอยู่กับทางด้านของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกได้ไม่นานนะฮะก็ต้องย้ายกลับประเทศไทยต้องรอดูว่าคนต่อไปนั้นจะเป็นใครอยากจะให้เป็นเจ้าหนูไมคอนคาร์โดโซจริงๆเลยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้แบงค็อกมุ่งหน้าสู่มาเลเซียเตรียมที่จะประเดิม ACL2 พบกับเซบรางอเมื่องานนี้แข้งเทพนำทัพมาโดยโค้ชแบนทัตวันศรีปานออกเดินทางสู่ประเทศมาเลเซียเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะลุยศึกทางด้านของ AFC Champions League 2 ในฤดูกาล 2025 ซึ่งทรูแบงค็อกออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปยังประเทศมาเลเซียเตรียมลงสนามนัดแรกพบกับเซบรางอ FC โดยการแข่งขันในศึก AFC Champions League 2 รอบแบ่งกลุ่มทรูแบงค็อกอยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับเซรางอ FC จากมาเลเซียไบรออนซิตี้เซเลอร์จากสิงคโปร์เปอร์ซิบบันดงจากอินโดนีเซียโดยการเข้ารอบแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มจะเป็นการพบกันแบบเย่าเยือนทีมอันดับ 1 และก็อันดับที่ 2 จะได้ผ่านไปเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทรูแบงค็อกจะบุกเยือนเซลังงอร์ FC ที่สนามเปตาริงจายาสเตเดียมในวันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายน เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์กันด้วยนะครับ งานนี้พี่มุ้ยก็ไปกับเขาด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อ BG ปทุมเปิดเผยชื่อ 32 นักเตะชุดลุยศึก ACL2 2025 ในครั้งนี้ เมื่อ BG ปทุมประกาศรายชื่อ 32 นักเตะชุดลุยศึกฟุตบอล AFC Champions League 2 ในฤดูกาล 2025 รอบแบ่งกลุ่มออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยทัพเดอะแรบบิทภายใต้การคุมทีมของโค้ชบอย สุภชัยคมศิลป์อยู่ในกลุ่ม H ร่วมกับโปฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้ คายา FC จากฟิลิปปินส์และก็ BG แทมปิเนสโรเวอร์จากสิงคโปร์ โดยการรายการนี้จะนำทีมแชมป์กลุ่มและก็รองแชมป์กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายกันต่อไป โดยกันนี้ตั้งแต่ทางฝั่งรายชื่อ 32 นักเตะ BG ปทุมนะฮะ ชุดลุยศึก ACL2 2025 ในครั้งนี้ ก็จะมีดังต่อไปนี้ อันดับ 1 ก็จะเป็น ซาบิซ่าบรอนดาโดวิช เป็นโกคิกนะฮะ แล้วก็สัญชัยนนทศิลาเบอร์ 2 โอเซ่ทากากิเบอร์ 3 ฉัตรมงคลทองคีรีเบอร์ 4 กฤษดากาแมนเบอร์ 5 สาวรัตน์อยู่เย็นได้เบอร์ 6 เอกนิษฐ์ปัญญาเบอร์ 8 สุรชาติสารีพิมพ์เบอร์ 9 โจเอลส์แบรนดอนโรเปชพาซาซิโนเบอร์ 10 เจริญศักดิ์วงกรเบอร์ 13 โดอิโทมายุกิเบอร์ 14 มิรอสเนริกนิกเบอร์ 15 นิกะซันโดคาซาเดเบอร์ 16 นัทสุดะกาคุโตะเบอร์ 17 ชนาธิปสงกรสินเบอร์ 18 พิชยะชัยวรางกูลเบอร์ 19 ศิวกรเตรตกุลเบอร์ 21 นาธานเชมเบอร์ 22 จอแดนเอ็มมาวิเว่เบอร์ 23 สรนนท์อานุอินโกคิกเบอร์ 28 วรินทร์จำนงวัฒน์เบอร์ 29 อินทมนทิพเนตรเบอร์ 30 ภูทาวงศ์ ซันวิเล่เบอร์ 33 ณัฐวุฒิวงศ์สว่างเบอร์ 47 ธีรพัฒน์ปรือทองเบอร์ 50 ชานนท์ธรรมาเบอร์ 55 ซินดินี่เอ็นดีเย่เบอร์ 69 ศิวกรพรสวรรค์เบอร์ 77 วาริชชูทองเบอร์ 81 ชนพัฒน์บัวพันธ์เบอร์ 89 พิสารดอกไม้แก้วเบอร์ 93 และก็มัตเซอุสฟรอนนาซารีเบอร์ 95 สำหรับโปรแกรมของ BG ปทุมเองนั้นจะเปิดตารางพบกับโปฮังซิลเลอร์จากเกาหลีใต้ในศึก ACL2 2025 รอบแบ่งกลุ่มสาย H นัดแรกวันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายน เวลา 19:15 น.ณ สนามปทุมธานีสเตเดียม ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางของตัวแทนสโมสรจากไทยของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทาวเส้นติงสนามย่ำแย่หลังพลังการเปิดรังแบ่งแต้มนครราชสีมา เมื่องานนี้นรุกของทัพม้าเหล็กพลังการเผยต้องพยายามจะปรับตัวกันต่อไปหลังเก็บได้เพียงแค่ 1 แต้มจากสวัสดิ์แคทซึ่งแอนดรอสทาวเส้นเปิดเผยหลังเกมที่พลังการ FC เปิดบ้านเสมอนครราชสีมามาสด้า FC ไป 0-0 ศึก BYD Sea Lion 6 ลีกวันในฤดูกาล 2025 นัดที่ 4 เมื่อวันที่ 14 กันยายน โดยแอนดรอส ทาวเซนได้เปิดเผยบอกว่า รู้สึกดีใจเหมือนที่ได้ลงเล่นในบ้านจริงๆครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเราเองได้ออกไปเยือนเขาตลอดเลยนะ เกมวันนี้ครึ่งแรกเราเองนั้นไม่ได้ถือได้ว่ามีข้อผิดพลาด แต่ว่าอาจจะด้วยสนามหลังฝนที่ตกลงมาอาจจะย่ำแย่เป็นอย่างมาก และมันก็เป็นครั้งแรกของทีมที่ขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุด และก็จะพยายามตามหา 3 แต้มในครั้งนี้ให้จงได้ ถ้าเทียบกับเกมแรกความฟิตก็อาจจะยังคงไม่มากมายนัก แต่ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆในครั้งนี้ทีละนัด หลังจากนี้ไปเป้าหมายก็คือการพยายามช่วยทีมและก็พยายามปรับตัวไปทีละนัดในครั้งนี้ เรียกว่ารู้สึกมหัศจรรย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะไทย หรือว่านักเตะต่างชาติทุกคนแล้วล้วนมีคุณภาพ หวังว่าจะมีผู้เล่นจากยุโรปเข้ามาเล่นในไทยลีกกันเยอะๆนะครับ แอนดรอส ทาวเซนก็ได้กล่าวสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของพลังการ FC จะลงเล่นให้กับศึก BYD Sea Lion 6 ลีกวันในฤดูกาล 2025 นัดที่ 5 ในการบุกไปเยือน PT ประจวบ FC ที่สนาม 3 อ่าวสเตเดียมวันที่ 20 กันยายน เวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจกันด้วยครับทาวเส้นก็ออกมาบ่นเล็กน้อยนะฮะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงช้างชวนชลบุรี FC ชานรงค์และก็ธนเศรษฐ์สอนฟุตบอลช้างโมบายฟุตบอลคลินิก 2025 เรียกว่าน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างชวนชลบุรี FC คือเจ้าหนึ่งชานรงค์พรหมศรีแก้วและก็เต้ธนเศรษฐ์นะฮะลงสนามสอนฟุตบอลช้างโมบายฟุตบอลคลินิก 2025 ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนวัดโป่งตามุกจังหวัดชลบุรีน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างร่วมสานฝันเยาวชนสู่เส้นทางนักเตะอาชีพเปิดฟรีคิกคลินิกฟุตบอลช้างโมบายฟุตบอลคลินิก 2025 คลินิกฟุตบอลเคลื่อนที่แห่งแรกของไทยนำนักเตะจากสโมสรชลบุรี FC นำมาโดย 1 ชานรงค์พรหมศรีแก้วกัปตันทีมฉลามชลและก็เต้ธนเศรษฐ์สุจริตและก็ทีมโค้ชระดับไลเซนส์ที่มีมาตรฐานรับรองโดยที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ลงสนามถ่ายทอดทักษะฟุตบอลให้กับน้องๆอย่างใกล้ชิดที่สนามฟุตบอลโรงเรียนวัดโป่งตามุกอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีโดยภายในงานได้รับเกียรติจากคุณปวันวีวิจบนายอำเภอพานทองและก็คุณชัยชาญโพธิอนันต์กิจผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโป่งตามุกคุณสรพงษ์ยตินรงค์กำนันตำบลหนองหงส์ คุณพลธกรเทียนเงินผู้แทนจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีเปิดซึ่งในครั้งนี้มีน้องๆเยาวชนอายุระหว่าง 6-16 ปีนะครับให้ความสนใจเข้าร่วมฝึกซ้อมฟุตบอลรวมทั้งสิ้น 220 คนโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะผมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 15 กันยายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ